สวัสดีจ้า ไทยบ้า ห้า นาที EP สิบสาม วันนี้ เสนอเรื่องหลักการใช้ทรง การใช้ทรงมีหลักการง่ายๆ ดังนี้ ทรงกับกริยาทั่วไปหรือกริยาที่ไม่มีราชาศัพท์ใช้ อันนี้ใช้ได้นะจ๊ะ เช่น ทรงออกกำลังกาย ทรงกราบ แต่ทรงไปใช้ไม่ได้ เพราะไปมีราชาศัพท์ใช้อยู่แล้วคือคำว่าเสด็จค่ะ ต่อมา ทรงกับกริยาราชาศัพท์ อันนี้ห้ามใช้ เช่น ทรงเสวย ทรงเสด็จ ก็ใช้แค่ เสวย และเสด็จเท่านั้น ยกเว้นคำเดียวเท่านั้นก็คือคำว่าทรงผนวดคำนี้ใช้ได้จ้า ต่อมา ทรงกับนามทั่วไป เช่น ทรงกีฬา ทรงรถ หมายถึงเล่นกีฬาและขับรถ ทรงกับนามราชาศัพท์ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน เช่น ทรงพระราชนิพนธ์ ทรงพระประชวร ทรงพระราชดำรัส ซึ่งนามราชาศัพท์มีข้อสังเกตโดยดูจากคำว่าพระพระราช เช่น พระราชดำเนิน พระราโชวาท ยกเว้นคำเดียวเท่านั้นคือพระราชทาน ที่สำคัญทรงกับมีห้ามอยู่ด้วยกัน ดังนั้นทรงมีพระราชดำริห้ามใช้ แต่ทรงพระราชดำริกับมีพระราชดำริใช้ได้จ้า EP หน้า ไทยบ้า ห้า นาทีสรุปภาษาไทยแบบบ้าๆไม่เกิน ห้า นาที จะมีอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ